สวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ยพจน์พาลุยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานมัวแต่รับงานครับ ไม่มีคนถ่ายให้ อันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าอิเซกิ 40 แรงครับ ปั่นนาครับ อันนี้หว่านข้าวแล้วครับ ของผมก็มาทำใกล้ๆกันครับนู่นฮะ ยันมาจอดในร่มเลย เช้าก็มาปั่นก่อนอิเซกิครับ นี่ได้เที่ยงแล้วก็ได้ประมาณ 7-8 ไร่แล้วครับ เหลืออีกประมาณ 4 ไร่ก็เสร็จครับ นี่มาดูกัน 40 แรงเทอร์โบ เนี่ยเสียงเล้าๆครับ เสียงใหญ่มาก นี่ซื้อมือสองมานะครับ ถามเจ้าของว่ามันซื้อมือสองมา ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็ปั่นมาได้ประมาณ 3-4 ไร่แล้วครับ นี่ปั่น2 รอบนะครับ เนี่ยฟังเสียงโอ้โหเสียงแน่นอนครับเสียง คล่องตัวครับตัวเล็ก แรงด้วย น่าใช้น่าใช้ครับรุ่นนี้ ราคาไม่แพงเลยครับ เมื่อวานนี้เข้าไปดูมือสอง 200,000 กว่าบาทครับ 200,000 260,000ประมาณนี้ครับ ไม่หนักด้วย สนใจครับสนใจว่าจะเอาไว้ลุย นาตมครับ เจ้ายันมาของเรา49โอ้โหหนักมาก ยันมานี้นาตมนี่ไม่ค่อยไหวครับ สู้ไม่ไหว นี่ ผมก็พักเครื่องครับพักเครื่องแต่ว่าก็ฟรีเครื่องไว้ก่อนจอดในร่ม พามาดูอิเซกิกันครับ เล็กพริกขี้หนูครับ เสียงนี้ แจ๋วๆเลยครับ อันนี้ล็อกใหญ่ครับผมมันล็อกเล็กครับให้ ตัวนี้มันล็อกเล็ก ล็อกเท่านี้กำลัง พอไถพอเกี่ยวเลยครับรถเกี่ยวง่าย นี่ เสียงเล้าๆนะครับ เสียงใหญ่มาก รอบสองก็ยังเป็น ร่องอยู่ มือใหม่ครับมือใหม่เพิ่งได้รถมา มีปีแรกครับปีแรก เสียงครับ นี่เนียนเนียนกริบเนียนกริบ ท่าทางจะประหยัดน้ำมันครับ รอบเครื่องต่ำ อันนี้ก็จะเป็นรอยหน่อยครับสกีไม่ได้ถอดทั้งสองข้างครับ ของผมนี่ถอดสกีออกสองข้างครับ ก็ดีครับ จะได้ไม่พัง <laughs> ของผมนี่ทะลุไปรอบนึงแล้วครับ เก็บมุมแล้วครับ อันนี้มือใหม่ครับก็ยังไม่ ประสบการณ์ยังน้อยครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บมุมครับ ท่าทางจะเสร็จแล้ว นี่ครับ ถอยหลังอีกรอบนึง แหมเสียงเทอร์โบได้ฟิวดีจริงๆ เหยียบข้างคันนาแล้วครับ ทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ชินเองครับ เดี๋ยวก็ฝีมือ เหมือนแขนจะหย่อนนะครับ มาโอเคเพื่อน เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปลุยของตัวเองก่อนเดี๋ยวฝนมาแล้วครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ